ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ถ้าเราลงทุนในหุ้นใหญ่ ๆ ของอเมริกา แล้วได้เงินสดกลับมาปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไง ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ETF สอง ตัวที่ชื่อ SPYI กับ QQQI ที่เขาว่ากันว่าทำแบบนั้นได้จริงๆครับ
คำถามก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้จริงเหรอ ลงทุนในหุ้นระดับท็อปของอเมริกาเนี่ยนะ แล้วได้ปันผลกลับมาตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้ามันทำได้จริง แล้วเขาทำกันยังไงล่ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า คำตอบของเรื่องนี้ก็อยู่ใน ETF สอง ตัวนี้แหละครับ ตัวแรกคือ SPYI หรือชื่อเต็มๆ ก็คือ NEOS S&P ห้าร้อย High Income ETF กับอีกตัวหนึ่ง QQQI หรือ NEOS Nasdaq ร้อย High Income ETF ครับ ทั้งสองกองนี้มาจาก NEOS Investments ซึ่งเขาออกแบบมาโดยมีเป้าหมายเดียวเลย คือสร้างกระแสเงินสดรายเดือนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วพอมาดูตัวเลขจริง ๆ นะครับ โอ้โห มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย ลองดูที่กราฟนี้นะครับ ปกติแล้วกองทุนที่อิงดัชนี S&P ห้าร้อย เนี่ย ปันผลก็จะอยู่แถวๆ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ดู SPYI สิครับ ปาเข้าไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน QQQI นี่หนักกว่าอีก เกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี คือมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยแบบคนละเรื่องเลย
ทีนี้คำถามก็คือแล้วเขาไปเอาเงินจากไหนมาจ่ายปันผลเยอะขนาดนั้น มันต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ ความลับที่ว่านี้ก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Covered Call ครับผม
ไอ้เจ้า Covered Call เนี่ยพูดง่ายๆมันคือกลยุทธ์ที่คนที่มีหุ้นอยู่แล้ว อย่างเรามีหุ้นอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ไปขายสิทธิ์ให้คนอื่นมาซื้อหุ้นตัวนั้นจากเราในอนาคตได้ไอ้สิทธิ์ที่ว่านี่แหละครับ ที่เรียกว่า call option แล้วพอเราขายสิทธิ์ปุ๊บ เราก็ได้เงินก้อนหนึ่งเข้ากระเป๋ามาเลยทันที เงินก้อนนี้เราเรียกว่าพรีเมียม ซึ่งเจ้านี่แหละครับ คือแหล่งรายได้เสริมก้อนโตของกองทุนพวกนี้
ถ้ายังงงๆอยู่ไม่เป็นไรครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็คือหุ้นที่เราถือนั่นแหละครับ แล้วเราก็เอาบ้านไปปล่อยเช่า การปล่อยเช่านี่ก็เหมือนกับการขาย call option ครับ แน่นอนว่าพอปล่อยเช่าเราก็ได้ค่าเช่าเข้ากระเป๋าทุกเดือนเลยใช่ไหมครับ นี่ก็คือค่าพรีเมียมนั่นเอง แต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าวันดีคืนดีมีเศรษฐีมาขอซื้อบ้านเราในราคาที่สูงมากๆๆๆเราอาจจะขายไม่ได้ทันที เพราะติดสัญญาเช่าอยู่ พูดง่ายๆ คือเราอาจจะพลาดกำไรก้อนโตไป ซึ่งในโลกการลงทุนเขาเรียกอาการนี้ว่า cap upside หรือการที่โอกาสทำกำไรในขาขึ้นมันถูกจำกัดนั่นเองครับ
เอาล่ะ พอจะเห็นภาพกลไกเบื้องหลังกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า ว่า SPYI กับ QQQI เนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้าง
จุดที่ต่างกันแบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือสนามที่เขาลงไปเล่นครับสำหรับ SPYI เนี่ย สนามของเขาคือดัชนี S&P ห้าร้อย ก็คือหุ้นบริษัทใหญ่ ๆ ห้าร้อย ตัวทั่วทั้งอเมริกาเลย ส่วน QQQI สนามของเขาจะเน้นไปที่ดัชนี Nasdaq ร้อย ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าอัดแน่นไปด้วยหุ้นเทคโนโลยีตัวเป้งๆ ทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปแบบรวบรัดเลยนะ SPYI เนี่ยก็เหมือนตัวแทนของตลาดภาพรวม กระจายกระจายไปหลายอุตสาหกรรม ความเสี่ยงก็จะกระจายออกไป ความผันผวนก็น้อยกว่า แต่ QQQI นี่คือสาย tech จ๋าๆเลยครับ เน้นหนักไปที่เทคโนโลยีล้วนๆ การกระจุกตัวมันก็สูงกว่า และแน่นอนความผันผวนก็สูงกว่าเป็นเงาตามตัวครับ พอมาดูไส้ในของ SPY ภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าเขากระจายการลงทุนไปทั่วเลยนะ มีทั้ง tech การเงิน Healthcare สินค้าอุปโภคบริโภค คือมีครบเหมือนเป็นม้างานที่มั่นคง วิ่งไปเรื่อยๆ กระจายความเสี่ยงได้ดีเยี่ยมเลยครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่ QQQQI โอ้โห คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดของพายชิ้นนี้ คือกลุ่มเทคโนโลยีล้วนๆ คือเขาชัดเจนมากว่า ขอเป็น specialist เป็นผู้เชี่ยวชาญสาย tech แบบเต็มตัว พร้อมจะโตไปกับหุ้นกลุ่มนี้แบบสุดๆ ไปเลย แน่นอนครับว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ผลตอบแทนสูงขนาดนี้ มันก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยน แล้วก็มีความเสี่ยงที่เราต้องรู้เอาไว้ด้วยครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ มันคือการยอมแลกโอกาสที่ราคาหุ้นจะโตแบบก้าวกระโดด เพื่อเอาเงินปันผลสูงๆ มาไว้ในกระเป๋าก่อน หรือที่เรียกว่า capped upside นั่นแหละครับ นี่คือหัวใจ คือแก่นของกลยุทธ์นี้เลย แปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ ถ้าเกิดตลาดมันเป็นขาขึ้นแบบสุดๆ เป็นตลาดกระทิงวิ่งพล่านเลยเนี่ย กองทุนพวกนี้มีโอกาสสูงมากที่จะทำผลตอบแทนได้น้อยกว่าการไปซื้อดัชนีตรงๆซะอีก ทำไมน่ะเหรอครับ ก็เพราะกำไรส่วนบนสุดมันถูก cap หรือถูกจำกัดเพดานไปแล้ว เพื่อแลกกับค่าพรีเมียมหรือค่าเช่าที่เราเก็บมาก่อนล่วงหน้านั่นเองครับ แล้วถ้าพูดถึงความเสี่ยงของแต่ละตัว อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับ ในเมื่อ QQQI เขากระจุกตัวอยู่ในหุ้น tech แน่นอนว่าความเสี่ยง ความเหวี่ยง ความผันผวน มันก็ต้องสูงกว่า SPYI ที่เขากระจายการลงทุนไปทั่วตลาดอยู่แล้ว อันนี้ตรงไปตรงมาเลย เพื่อเห็นภาพชัดๆ ลองดูข้อมูลปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นตลาดหมีกันครับ ปีนั้น S&P ห้าร้อย เนี่ย ลงไปประมาณลบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะก็ว่าหนักแล้วนะ แต่พอไปดู Nasdaq ร้อย ที่เป็นสนามของ QQQI โอ้โห ลงไปลบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยครับ นี่แหละครับคือภาพของจริงที่สะท้อนความผันผวนของหุ้น tech ใครที่สนใจ QQQI ก็ต้องเตรียมใจรับความเหวี่ยงระดับนี้ไว้ด้วย อ่ะยังมีข้อมูลอื่น ๆ ที่ต้องรู้ไว้นิดนึงนะครับ ทั้งสองกองทุนเนี่ยมีค่าธรรมเนียมจัดการอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่ากองทุนดัชนีทั่วไปนะ แต่ก็เข้าใจได้เพราะเขาต้องมีการบริหารจัดการออปชันแบบ Active ตลอดเวลา แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ความเสี่ยงหลัก ๆ เลยก็คือ การเสียโอกาสทำกำไรเต็ม ๆ ในช่วงตลาดขาขึ้นครับ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วครับ พอเรารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วคำถามก็คือ แล้วเราจะเลือกกองไหนดีล่ะ กองไหนที่มันใช่สำหรับเรา
เริ่มที่ SPYI ก่อนเลย กองนี้จะเหมาะมาก ๆ กับคนที่ หนึ่ง. อยากได้กระแสเงินสดเข้ามาทุกเดือนแบบสม่ำเสมอ สอง. รับความเสี่ยงได้ปานกลาง ไม่ได้อยากซิ่งมาก และ สาม. ชอบการกระจายความเสี่ยงไปทั่ว ๆ ตลาด สรุปง่าย ๆ ก็คือเป็นสไตล์เน้นความมั่นคง บวกกับปันผลสูง ๆ ครับ
ส่วน QQQI เนี่ยจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยครับ จะเหมาะกับคนที่มีความเชื่อมั่นแบบสุดๆ ว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี่แหละคืออนาคต แล้วก็ต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงและความผันผวนสูงๆ ได้ด้วยนะ คืออยากจะถือหุ้นโต แต่ก็อยากได้กระแสเงินสดระหว่างทางไปด้วย สไตล์นี้ก็คือเน้นโตกับ tech บวกกับปันผลสูงๆ ครับ
เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีคำตอบตายตัวหรอกครับว่ากองไหนดีกว่ากันคำถามที่สำคัญกว่าก็คือ กองไหนที่มันตอบโจทย์ที่มันเข้ากับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่ตัวเราเองรับได้มากกว่ากัน
และก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างเงินสดในมือที่แน่นอนวันนี้ กับโอกาสเติบโตแบบสุดๆ ในวันข้างหน้า จุดสมดุลที่พอดีสำหรับตัวเราเองมันอยู่ตรงไหนกันแน่ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้จะช่วยให้เราหาคำตอบนั้นเจอได้ง่ายขึ้นนะครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน